เป็นไง
เจลลี่
น่ากินไหม นี่คือมะพร้าวกะทิ เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันเป็นกะทิจริงหรือเปล่า
ปอกไม่ต้องปอกแล้วกินเลย
นี่ฟังครับฟัง ดู เข้ามาใกล้ดิ
เอาเดี๋ยวก็ไปตัดต่อได้
ทำไงวะเนี่ย อ่ะ เป็นไหมเนี่ย มันปอกยากนะ นี่ ดูแล้วครับพี่ฮะ โหมันไม่เหมือนมะพร้าวแห้งอะเนาะ นี่
เราสับไม่ออกก่อน
ปอกยากนะไม่เหมือนมะพร้าวแห้ง มา ฝนตกอ่ะหนู
ใช่ไหม
ฝนตก
ย้ายไปตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยวไอ้ที่ตรงนี้ฝนตกฝนตกได้ไหมเอ๊ะ มะพร้าวแห้งปอกง่ายกว่า
แต่คลิปไหมแล้วก็ให้น้องเอามาปอกให้แล้วก็ทำแบบ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปได้ ตรงนั้นก็ต่อยกันอยู่ อ้าวผิดทาง
เองไหม ดูแล้วก็โทรทำตัวไหม ดูบ้านแม่ไม่ไปไปเองเรา อันนี้พร้าวที่คือเป็นมันจะเป็นแบบนี้
อ่ะข้อแบบไหนนะขอดู
ต้องปอกให้เลี่ยมก่อน
โอ้ย
แล้วเราก็จะ
ก็ดูได้
พอยัง
ยายดู
พอแล้วนั่นแหละ
ฮะเอาได้เลยเหรอ
พอเลย
หมาตัวนี้ปีกาจังวะ
นี่นะครับ
เดียวแหละ ทำไมอ่ะ แม่เขา
เอา
ทำอย่างนี้เขา
โอ้ยน้ำหวาน
หนู ไม่ใช่จ้าลูกโอ้โห เอาลบลบ
ออกไป
ลบเดี๋ยวก็เคาะหัวแตก
น้ำหวานเอาก่อน
ลบ ลบลูก
ไม่เป็นไรยายดูได้ดูได้ไม่เป็นไร
เอาลบ
ทุบเลยเหรอทุบเลยไหมนะ
ลุกเลย
จะกินนะ อ๋อนึกว่าจะกลับบ้าน
ใช่
จะดูไงจะดู
นี่ครับ
เอามาเอาไปเดี๋ยวห้างมาลงกะทิด้วย
แฟ
มีเลข5ด้วยนะ
ถ้ายายบอกว่ากะทิก็คือกะทิโอ้ย
โอ้ไม่ทุบ
น้าออมเด้อ
เรียบร้อยแล้วทุกกะทิแบบนั้น ทุบเนียนนะ นี่เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดู
อุ้ย ทำไงอ่ะ
เปิดเลยเดี๋ยวขันมารอน้ำปื้มโอ้ย
นี่เรียบร้อยครับนี่กะทิค่ะ
หมอ นี่น้ำกะทิแต่ว่าน้ำจะไม่ค่อยแข้นนะคะ
นี่กะทิเนื้อมันจะฟูๆนะ
กะทิเป็นกะทิ ใช่นี่เดี๋ยว
ไป ปื้มเอาช้อนมา
มาฟูมาก
เอาช้อนมา
ใส่เฮลูบอยลงไปนะแล้วก็
เอา
ตักขึ้น
ใส่น้ำตาลหน่อยได้
ช้อนมา เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยครับ รอช้อนแป๊บไม่ต้องช้อนแล้วเดี๋ยว
โอ้
โหมันมาก
พอแล้วไปแล้วไปดีกว่า
มันมาก <laughs> มาก็ยุ่ง
น้ำตาลใส่ เฮ้ย
หวานไหม
มัน นี่ครับเนื้อมันฟูเห็นไหมนี่
ปิดแล้ว เอาแล้วไม่หมุนมัน
อร่อยมาก
ดูโทรศัพท์หมุน
นี่ดูเนื้อ
ไม่ก็หมุนมันกลับ
เป็นไง
เจลลี่
น่ากินไหม
จะใส่รูปมาโกยน้องปรุงนักหน่อยลงเท่าไหร่
นี่
น้ำหกไปเยอะเมื่อกี้ แต่ว่าความจริงน้ำจะน้อยกว่านี้นะ
ใช่มันจะแค่
ใช่น้ำมันจะไม่ค่อยมีเลยแต่นี่น้ำเยอะ
นั่งกินนู่นเอาใส่น้ำตาล
ไปโอเค มากินด้วยกันจ้ะ มะพร้าวกะทินี่ ลูกหนึ่งนี่มีเป็นร้อยนะ ขายเขาขายแล้วลูก200เนาะใช่ไหม นี่เพิ่งลงมาจากต้นเลยนี่กังเพิ่งเอาลงมาให้บอกกังนี่บอกมันชี้บอกว่าเนี่ยกะทิแน่ว่างี้ บอกเลย นี่ต้องขอบคุณนะ
นี่กังตัวนี้
ฮะไหนกังตัวแดงเนี่ยนะ
ใช่
โอเคแจ๋ว